ครับนี่ก็จะรีวิวรถอีสกินะครับผมเสียงดังไหมไม่รู้เหมือนกันอีสกิหกแถวนะครับหน้าตาเหี่ยวอย่างนี้ครับเป็นตัวขับเคลื่อนหกล้อนะครับของอีสกิเครื่องวางกลางเครื่องยนต์สิบสามแรงม้าเบนซินนะครับผมนะดูแลรักษาง่ายเครื่องแรงนะครับเดี๋ยวไปรับชมดูประหยัดนะครับผม นี่ครับผมนะเข้าไปดูใกล้ๆนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น Z นะครับผมอีสกิ Z อีสกิ Z จะแตกต่างกับเบนซินตรงที่ว่าไอดีเซลตรงที่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว P Z หกสิบ นะครับผมถ้าเป็นดีเซลจะเป็นตัว D Z นะครับผม D Z นะมีพัดลม มีชุดพัดลม มีชุดเป่าปุ๋ยนะครับผมนะแล้วก็ แล้วก็มีล้อนะครับล้อหกล้อนะครับล้อหลังมีล้อกันจมอยู่ข้างในนะครับแล้วก็หัวล้อเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะ เดิมๆจากญี่ปุ่นเลย นะครับเดี๋ยวลูกค้าจับจองเข้ามาเดี๋ยวจะ service ให้เต็มระบบนะครับผมนะนี่ก็รีวิวให้เห็นกันก่อนเพราะว่ามีผู้ค้าถามมาเยอะนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์สองสูบดีเซลนะครับเอ้ยสองสูบเบนซินวางกลางนะครับ เครื่องเงียบๆเลยนะครับผม เครื่องยนต์สิบก็โทษทีสิบสองแรงม้าเบนซินนะครับผม มีหม้อน้ำสิบสองแรงม้าเบนซินนะครับ มีระยะหัวดำให้อยู่ตรงนี้นะครับมีระยะหัวเราเราเลือกได้ เราจะเราใช้เกียร์ไหนนะครับเราสับเกียร์ได้เลยนะครับผมนะ ก็ เราสามารถจะทดสอบหัวดำนะครับเรากดตรงนี้มาเป็น พี ที โอ นะครับผม กดเป็น พี ที โอ นะครับ ตัวนี้เราก็จะกดตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ นะครับผมแล้วกดตัวกดสวิตช์ตรงนี้นะครับสีเขียว แล้วก็ดันเดินหน้าได้เลยครับ ขอโทษทีนะเมื่อกี้ สะดุดนะครับ นี่เปิดหัวดำหัวเดียวนะ เดี๋ยวเปิดครบทุกหัวก่อนนะครับ โอเคครับขอโทษทีนะ ผมหาตัวขยับหัวดำไม่เจอนะโอเคนี่หัวดำนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับผมเดี๋ยวทำความสะอาดเรียบร้อยให้สวยงามนะครับ ดำถี่กว่านะครับคูโบต้านะครับผม นะ นี่ก็สวยๆนะครับผม ล้อนะครับผม เดี๋ยวใครทัก ใครอยากได้ราคาเท่าไหร่นะครับแจ้งมานะครับผมนะเครื่องยนต์หกแถวดำนะครับผมดำเร็วๆไวๆนะครับเครื่องยนต์แรงๆนะครับผม รถสวยๆนะครับอ่าโอเค ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผม แต่ระบบเขาโลกเขาเจ๋งนะ ระบบอีสกิอ่ะผมชอบนะ ผมว่ามันให้อุปกรณ์มาเยอะดี อุปกรณ์อีสกิแม่งสุดยอดจริงๆนะครับมีนะครับมีหน้าจอแสดงผลนะครับมีตัวปรับระยะให้ มีสวิตช์ให้เห็นไหม สวิตช์ให้เยอะมากครับมีเซ็นเซอร์น้ำมันให้อะไรเงี้ย คืออุปกรณ์เยอะ น่าใช้ดี นะ ปิดก็ได้ ตัวนี้เป็นตัว control อยู่ตัวนี้ไฟฟ้าไปปรับขึ้นปรับลง แล้วก็หยุดยกหางปรับระดับหางได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ตัวนี้ปรับหยุด กดกดหยุดกดเปิดได้ตัวนี้เลยง่าย ๆ แล้วเป็นเกียร์ง่ายๆอยู่บนนี้นะครับผมถ้าเป็นสกีตัวรุ่นตัวพวกนี้มาเนี่ย ชอบเจ๋งดี โอเค นี้ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับรถดำนา สามคันนี้นะครับผมดูคลิปแยกกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยรวมกัน วันนี้ผมช่างเบิร์ดนะครับ ร้านอยู่นครปฐมอำเภอบางเลนตำบลบางปลานะครับ ท่านใดจับจองใต้คลิปนะครับ ทั้ง สาม คลิปนี้นะครับ รับส่วนลดไปเลยนะครับ ผมนะคันละสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะสำหรับคนที่กดใจกดแชร์ในเพจร้านนะครับผมนะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนติดตาม รถคุณภาพนะครับ ที่เรามอบให้คือ service ให้มีบริการให้นะครับ แล้วก็รับประกันตัวรถให้นะครับผมวันนี้ผมช่างเบิร์ดสวัสดีครับ